สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะพาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงค่ะ มาสามเรือโป๊ะ มีเรือตรงท้ายด้วยนะคะเห็นแต่หลังคา FC ก็ถามกันเข้ามาว่าแม่ตุ้มไม่เห็นบอกเลยว่าขนอะไรมา ถ้าปิดมิดชิดแบบนี้ก็ สินค้ามีมูลค่านะคะจะต้องปิดมิดชิดแล้วก็ไปเปิดที่บริษัทนะคะชาวเรือจะเปิดเองไม่ได้นะคะท่านผู้ชม สินค้ามีหลายอย่างมากมายแม่น้ำป่าสัก การเกษตรนะคะบางท่านจะเรียกว่าเรือเกษตรชาวเรือเรียกเรือเกษตรนะคะถ้าขนสินค้าเก็บประเภทถั่ว มันปาล์มชาวเรือเดี๋ยววันนี้มีเรือเกษตรเข้า <laughs> ผักมันกากปาล์ม หลายอย่างข้าวโพดเดี๋ยวนี้ก็น้อยลงชาวเรือบอกว่าข้าวโพดน้อยลงไม่ค่อยมี นะคะถ้าเป็นถ่านหินก็จะเปิดผ้าเต็นท์ระบายความร้อนได้นะคะถ้าเป็นสินค้าเพชรปุ๋ย เปิดไม่ได้นะคะ เป็นข้อตกลงกับบริษัทค่ะ โผล่ชมมาแล้วนะคะเรือตรงท้าย ไม่เล็กนะคะดูจะอ่านเล็กๆไม่เล็กนะเพราะว่าเขาทรงสูงนะคะคนขับอยู่ข้างบนท่านผู้ชม พี่กัปตันอยู่ข้างบนจะมองดูเอ้ยเรือเล็กจังไม่เล็กนะคะแต่เป็นทรงสูงทำให้ดูเล็กสักนิดนึง เสียงพี่กัปตันดึงยาวๆเข้าโค้งนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปโน่นแล้ววกิตนะเจริญทรัพย์ค่ะเรือส่งท้าย พี่กัปตันก็นั่งเห็นแต่หัวอยู่ด้านบน ว้าวดูน้ำนะคะท่านผู้ชม เช้าตรู่นะคะ 7 นาฬิกาประมาณ 10 นาที ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในแม่น้ำป่าสักนะคะเรือผ่านวัดพนัญเชิงแต่เช้า ระดับน้ำก็ประมาณนี้นะคะช่วงนี้ น้ำขึ้นน้ำลงปกติตามน้ำทะเลหนุนค่ะท่านผู้ชม วิ่งกันยาวๆไปเลยนะคะ วิ่งไปก็จะไปเจอสะพานปรีดี3ตะหม้อสะพานนะคะท่านผู้ชมติดติดกันเลยสะพานเข้าเกาะเมืองอยุธยา แล้วก็จะไปเจอโค้งนางคำโค้งตัวเอสกลับหัวนะคะแล้วก็อีกไปอีกหลายโค้งก็จะถึงนครหลวง นครหลวงก็มีทั้งโกดังทั้งโรงงานเยอะมากนะคะจุดนั้นชาวเรือทำงานกันแบบพลุกพล่าน ทำงานกันทั้งวันทั้งคืนจุดนั้นนะคะโรงงานเยอะโกดังเยอะต้องเอาสินค้าขึ้นโรงงานขึ้นโกดังนะคะ ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกับขอบพระคุณงามๆอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยขออภัยนะคะ ตอนนี้ตุ้มก็ทำงานหลัก7 วันเลยท่านผู้ชมไม่มีวันหยุดเลย พยายามจะปลีกตัวตอบคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะคะ ไปแล้วนะคะกลับขอบพระคุณงามๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะท่านผู้ชม